เหยื่อที่ผมใช้ก็คือจะมีลำมีเหมยเขียวแล้วก็มัฟฟินนะครับ นี่ครับเร่งด่วน ลองใช้กันดูนะครับ ผสมแทนน้ำเลย แลคตาซอยนี้นะครับ ผมใส่ประมาณครึ่งกล่องนะครับ ส่วนอีกครึ่งกล่องนั้นผมดื่มนะครับ แล้วก็อันนี้ มันหมูหมัก ผมก็แจกสูตรไปหมดแล้วนะครับก็ไปหาดูกันได้นะครับถ้าดูในเพจก็ดูในเพจผูกเบ็ดตกปลาถ้าดูในช่อง YouTube ก็คือช่อง EDEN Fishing ผูกเบ็ดตกปลานะครับ ทำง่ายๆมาตกแทนเม็ดโฟมนะครับ หมายนี้ผมยังไม่เคยมาตกนะครับก็มาลองดูกันครับหมายนี้ไม่มีร่มนะครับต้องบอกนาๆก่อนนะครับ ผมใช้ร่มเนี้ย มากางนะครับเนี่ยตรงต้นเสาไฟเนี่ยนะครับผมมา โอเคครับมารอลุ้นกันครับ ว่าหมายนี้เราจะได้ตัวไหม กินแล้วครับ แรกๆมาก่อนเลยปลาตะเพียน นี่ฮะ วัดให้ทัน มาแล้วครับตัวนี้ ว้าวใส่สวย <laughs> นี่ไงนะครับ ว่ามันกินมันหมูเนี่ยมันก็เราก็ทำคล้ายๆเม็ดโฟมเนี่ยครับ อันนี้มันหมูเนี่ยมันก็เราก็ทำคล้ายๆเม็ดโฟมเนี่ยครับ อันนี้มันหมู เพียน ว้าว ไหนตัวครับปลานิลสวยๆ อันนี้น่าจะกินแล้วครับ ตึงเป๊ะ เนี่ย อันนี้จะกินแช่เหมือนกันครับ สายใหญ่แต่ไม่รู้ปลาอะไรซักเกอร์ว่ะโอ้ปลานิล ปลานิลไซส์สวย นี่ นี่ สองตัวติด
สุดยอดนะครับ
โอ้โห สวยมาแล้วสวยมาแล้วสวยมาแล้ว เย้
สุดยอดเลย
นี่เลย หางฟ้าสายคลอง ของธรรมชาตินะครับ เลยนะครับเรามาดูปลากัน นี่ครับวันนี้ มีปลาไซส์สวยนะครับวันนี้ โดยเฉพาะปลานิลโอ้โห ครับ ดูปลานิลดูปลานิลดูปลานิลไซส์สวยไหม นะครับปลานิล ได้ปลานิล4ตัวปลาตะเพียน4ตัว มันดึงอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยมัน วัดไม่ค่อยติดนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ